นี่ มาเดี๋ยวแท้มันก็เป็นจังซี่ล่ะบางนึงก็ยังปั๊บปั๊บอยู่
ไปงับ
นั่นเดี๋ยวมา
มันตีว่าท่านเว้ย
ไอ้โม่ไปที่ท้องเสียง
ว้า
เอาเลย อันนี้เรามันเป็นน้ำสีอ่ะมันลง มันเป็นน้ำสี
เนี่ยสองนิ้วอีกแล้ว สั่งหลายสองนิ้วนี่ เอ้ยพนักงานพนักงาน
เอา เอา
มันม้วนไปเนาะนี่ ม้วนตั้งหมู่บ้านนี่ ไปบ้านนั้นเลยเนี่ย ไปบ้านนั้นเลยเนี่ย มาหน่อยมาหน่อย
นวด
โอ้ดะ เอาออกกันบ่ทัน มันยังดอกมันเอียง
ดีดีดีแล้ว
ถุงมันเอียง
ขอโทษครับ ตัวเอง ตัวเอง เธออะ สวัสดีครับ มีเงินทองชื่อเสียงหรือเกียรติยศถ้าขาดสาวที่ถูกสเปคก็เหมือนน้ำตาที่ขาดหมด เอาเป็นว่าเธอโดนใจจังๆ ถ้าไม่รังเกียจก็อยากจะเชิญเธอมาช่วยใช้ตังค์จะพาเธอไปช้อปปิ้ง พาไปนั่งรถซิ่งและให้เธอเรียกว่าป๊าป๊าถ้าเรามีลูกด้วยกันเมื่อไหร่ผมจะไม่ขอมองใครเรียกเธอว่ามาม้าแต่ว่ารบกวนตอนนี้แค่ขอเบอร์โทรไว้ชวนไปดิสโก้สร้างความสัมพันธ์ถ้าเธอรังเกียจก็อันนำบัตรผมไปผมชื่อใจรักคุณยิ่งกับใครก็โทรหาผมละกัน
เมียพี่ มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า
ไม่มี
เมียพี่ มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า
ไม่มี เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่ เมียไม่มาเพราะว่าเมีย ก็บอก